สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้มีสัตว์โลกน่ารักมาให้ทุกคนได้ชมนะครับผม พอลีกำลังจะไปที่ คาเฟ่นะครับทุกคน อันนี้เป็นพันธุ์ไหนครับทุกคน เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆ นี่ สัตว์โลกที่น่ารักนะครับ น่าเอาไปนอนด้วยเลย นี่ฮะ โอ้ เลื้อยเร็วแล้วนะครับ น่าจะรู้แล้วว่าเรามา งูอะไรครับทุกคนพอรู้ไหม นี่ครับ ดู เป็นไงโอ้โหสีเหลืองดำเลยนะ มันงูอะไรเนี่ย ยาวมากนะเนี่ย น่าจะ2 เมตรได้ แต่มันยังไม่ยืดเต็มที่เนี่ย มันหด ดูนะมันยังไม่ไป มันรอหากินเลยเหรอ นี่มันยังข้ามมาอยู่นะ มันต้องหารออะไรกินอะไรสักอย่าง ไม่ไปนะ ฮะ
มันกินแมวเรา
นู่นนะ
อุ้ย
มันจะกลับมาน่ะ มันเหมือนมันซุ่มอะไรสักอย่างนะ
มันส้มอะไรอะ
ดูนะครับทุกคน
ดูว่าเขาจะเอา
อันนี้มันงูอะไรไม่รู้นะ มันเป็นตัวแบบ
ตัวมันเป็นป้องๆอ่ะ
ลายๆ ป้องๆ เป็นเหลืองดำเนาะ สลับกันนะ เหมือนถนนเลยอะ
นั่นน่ะนะขนแล้วน่ะ
นั่นน่ะ น่ะ มันกลับมานะ นั่นน่ะ
ไม่ใช่งูเห่าอะเนี่ย
นั่นน่ะ มันไม่ออกไปข้างนอกนะ มันเลื้อยอยู่เนี่ย โอ้ นี่นี่นี่ ยาวเลยอย่างนี้นี่ นี่ ปาไปเกือบครึ่งถนนน่ะ
อุ้ยน่ากลัว
หัวครึ่งกล้องพ่อแล้ว
อ๋อโธ่ดู โอ้โห ดูครับทุกคน มันไม่ยอมไปฝั่งน้ำ มันลงฝั่งป่า ไปแล้ว เราไม่ทำร้ายกัน จอดรถให้เขาไป ไปแล้ว ทุกคน งูอะไรไม่รู้ ไปไปไปเดินทาง เดินทางกันต่อครับทุกคน นี่